นี่ก็ภายในเต็นท์นะครับ เมื่อคืนก็อากาศเย็นๆสบายๆนะฮะ อุณหภูมิก็โดยประมาณ 20 องศา <coughs> นี่ก็ตอนเช้าแล้วก็6 โมงนะ หมอกยังเยอะอยู่เลย คืนฝนตกหนัก เปาะภูสีชมพูนะครับเต็มเลยนะ บรรยากาศก็เหมือนภูสอยดาวอย่างมาก นั่นก็คือแคมป์ของเรา เมื่อคืนโดนฝนไปเต็มๆนี่ก็บรรยากาศแคมป์ตอนเช้าๆนะครับ อันนี้6 โมงเช้านะ ช่วงนี้ที่ด่านหนองหลวงนี่ <coughs> จุดเปาะภูสีชมพูจะเยอะมากเลยนะ เป็นดงเลยดงเปาะภู แล้วก็ยังมี <coughs> หม้อข้าวหม้อแกงลิงด้วยนะ แหมหม้อข้าวหม้อแกงลิง นี่ก็ประมาณ 9:50 นะครับ หลังจากกินข้าวจัดการเรื่องแคมป์เสร็จก็เดินทางต่อนะ คืนวันที่2วันนี้เราก็จะผ่านน้ำตกตาดเสือตาดขมึด ก็จะไปจุด กางเต็นท์นะครับ เอ้พี่จุดกางเต็นท์นี่เราจะอยู่ตรงไหนนะเรียกว่าอะไรนะพี่นะ อ๋อริมแม่น้ำตวยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงโดยประมาณเดินลงอย่างเดียว เดินได้มาประมาณ1 ชั่วโมงนะก็จะมา ถึงจุดพักนะครับแวะน้ำตกตาดเสือก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะฮะช่วงนี้หน้าฝนน้ำเยอะละอองเยอะถ่ายยากหน่อย เดินลงจากจุดพักไม่ไกลนะ บริเวณน้ำตกตาดเสือนะก็จะมีสะพานสลิงนะข้ามน้ำตกนะครับ อันนี้ก็ใช้ในกรณีฉุกเฉินที่ แคมป์วันที่2ไม่สามารถข้ามน้ำตกด้านล่างได้นะก็จะเดินข้ามเส้นนี้ นี่ก็คือบริเวณน้ำตกตาดเสือนะครับชั้นที่7นะด้านบนชั้นสูงสุดนะ นี่จะเป็นน่าจะเป็นชั้นที่6นะครับ ก็วันนี้เรามีเวลาน้อยก็จะได้แค่2ชั้น นี่ก็คือน้ำตกตาดเสือชั้นที่6นะครับ หน้าผานี่จะลื่นหน่อยก็ต้องระวังด้วยตะไคร่เยอะ ก็ช่วงมาน้ำตกตาดเสือนี่ก็จะเป็นช่วงเดินลงก็ส่วนใหญ่นะ ช่วงชันๆก็จะมีพานไม้ จากจุดพักจุดแรกนะ ที่ชมน้ำตกตาดเสือเดินมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ ก็จะมาถึงบริเวณ จุดโหนสลิงแล้วก็ที่พักบนต้นไม้นะครับ บ้าน วิวน้ำตกตาดขมึดนะ
ก็คือ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพัก
แล้วก็โหนสลิงลงมาเรื่อย